นี่ตุมๆเพีย
เออในโคนต้นไม้
มด มดหรือปวก อยู่มาอยู่พอได้อยากได้กิน
หาอยู่หากิน เน้น สวัสดีครับขอผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เช้านี้ก็ออกมาหาอยู่หากินแต่เช้า แต่ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารกล้าทุกคนเนาะ
จ้า
เป็นกำลังใจให้สู้ๆเมน
สู้ๆเด้อขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขผู้ทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นทหารบ่ว่าจะเป็นชาวบ้าน
ให้
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยหั่นแหละนั่นแหละให้เรื่องร้ายๆมันผ่านไปไวๆเนาะแต่เราก็ต้องสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของเรา
เมนให้ดูแลตัวเองด้วยครับ ครับผม ครับ
เราเคนสติกก็ทำหน้าที่เจ้าของคือมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องจ้า
เมน
ได้แต่ส่งกำลังใจมาหาเห็ดปวกอย่างนี้ดิเหลือเพื่อนเอาพี่น้อง
นี่ดิ
ภาษาบ้านเราก็เอาขี้เก่าเพื่อนเนาะบึงหอยเพื่อนเก็บจนแป้นแถวนี้
หมูใหญ่อยู่นะ
เด้มันเกิดใหม่ดินี่ เอาแต่เมื่อวาน
รอบนี้เป็นเห็ดปกจิกเลย
เห็ดปวกจิกหัวดำๆแบบนี้นี่ เห็ดปวกน้ำฝนน้ำเก่งมันจะดอกขาวๆ
เราค่อยใหญ่กว่านี้จังน้อยเห็ดปวกนะ
ติ๊กบ่ใส่
ตัดเอาโลด
ตัดเอาโลด นี่
เรื่องมันใบไม้สติ๊ก
นี่ดิใต้ใบไม้นี่ นี่ดิโอ้ยอย่างมาแทงจักรเลย ออกแต่เมื่อวานเนี่ยได้นี่เนาะ
นี่
มือนี้พระใหญ่ได้มือนี่สิบห้าค่ำเดือนแปด
โอ้ ทางใบไม้ทาง
แม่นบอก
อืม
น่า หลายดอกอยู่ตัวนี่
บ้านบอกเคนสติ๊กกับฝนตกลิ้นคือเก่ากลางคืน
ตกคือเก่านครพนมเฮาค่ะเจอฝน
ฝนตลอด
ไม่ต้องถามถึงคำว่าแล้ง
<laughs> เดินหาแถวนี้ดูหมู่เพิ่นไปทางใด
ไปทางใดบ่รู้ฮู้แต่ว่า นี่นี่นี่ ดูดิดูดิ
นี่
บานเบิด ออกคืนออกอุ้ยตุ้มกันยัง
อืม
นี่ดิตุ้มตุ้มเพิ่นกะ เด็ ติ๊กบ่ใส่มีดเด้อมันบานเลย ถอนเอาโลด โอ้โรย เด็กนี่บอกเก็บใต้ใบไม้
ใช่หรือเปล่าน่าจะคนละเห็ดด้วยนะ
ว่าย
<laughs>
พุ่นพุ่นเห็นไหมพุ่น นั่นน่ะบอกเก็บไปทางนั้น
ทางท่านดิอ้อมมาเบิ่งให้เบิ่งบะ
เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
เลาะหาส่องสายตา อืมเข้าแถวรอ เข้าแถวรอ ออกใหม่ด้วยนี่พี่น้อง ชุดเมื่อวานนี้เพิ่นเก็บไปหลายแล้ว
จนเป็นแล้วเนาะ
อืม ออกใหม่นี่ก็บ่แม่นน้อยได้นี่เพิ่นพาเก็บนี่ โอ้
ตูมกันยังบอกเก็บ
ใช่ตุ้มๆสวยๆเลย เก็บตัวบานก่อน
ตูมตูมเพีย
เออในโคนต้นไม้
มด มดหรือปวก เดี๋ยวค่อยเลาะริมเนาะ
บาน นี่ดอกตูมสวยๆ หนึ่งดอก
นี่บะ
แม่นอยู่ใต้กิ่งไม้ครับ ดอกนึงสีขาวๆ
หาหมูเพิ่นก็ดอกตุ่มๆเมื่อกี้ก็แนมบ่เห็นเด้อ
ใช่ต้อง
เดี๋ยวฟ้ามืดฝนนั่นแหละ
ดูดีๆ
ไม่ได้มีดอกเยอะ
หลายบะ
ดอกเดียว
<laughs> หาช่วยกันก่อน มานี่มานี่สติเห็นคือเห็ดปกตาบ นี่ดิ
โอ้ยแม่นอีหลี
นี่เนาะ
อืมสองดอกนี้บอก สองดอก บานเรียบร้อย เด็ก หอมหนาลงเฮ็ดก็ได้
ไอ้เบ้อ
ได้มุกนึงแล้ว
ไอ้คนละ พากันเดินหา ยังบ่เจอเพิ่มเลย เห็ดปวก ตาบก็บ่เห็น เห็ด
สามดอนเลยได้นี่
ออกบ่หลายบ่หรือจั่งใด
ดอนแรกที่ลงน่ะก็คือ
แม่น
คือเห็น มีออกแล้วก็มีขี้เก่าหมูนำ
บรรยายมาเรื่อยยังบ่เห็นเพิ่มอยู่
ได้มุกป่นนึ่งเลยเด้อนี่เด้อ
<laughs>
แม่นบ่ได้เพิ่มสติ๊กคือสิเอาไปตำป่น
แม่น
แต่ก็เลาะก่อนอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
เลาะก่อน เพื่อเจอเห็ดปวกตาบจักสองสามดอก
เนาะดอกใหญ่ๆฮะ
ใหญ่ๆ
เห็นหมูลงเห็นหยัง
ก็ได้แต่
เห็นหมูลงคือหมูได้อยู่นะเห็ดปวกตาบ เห็นเพิ่นถ่ายลงอยู่เด้ถ่ายลงเฟซเพิ่นอยู่
ได้มาหาเองยังบ่เห็น <laughs> จักมุมใด
แต่มาแต่เห็นห้อยหมูเก็บแต่ได้น้ำหมูอยู่ได้
<laughs>
เนี่ยนะ ตาบก็บ่ออกดอกพวกนี้มันเห็นเนาะ
คนแบบนี้เนาะ
เออ ในดอกใหญ่ๆจักดอกก็โอ้เลยว่า
ปิ้งหอมๆ
ไปตำปน
สำรวจเบิ่ง เห็นโพนเห็นอย่างก็เดินไปหาลิ้วไปหาแล้วได้ ยังบ่เห็นอยู่ ฮะเดินไปเรื่อยๆ พากันเลาะหาไปเรื่อยๆ <laughs> เจอป่าเพก ก็หาหน่อเพกนำ
เค้ก
หาหักไปนำแต่ก็ห้อยเพิ่นมาหักกะหลายอยู่เด้ ผู้ใดก็มาหาเห็ดบ่ได้เห็ดก็หักนี่แหละเมื่อแกงเมื่อกิน
ต้มกินกับแจ่วโอเค
ต้มกินกระเจียว
นี่นี่ค่ะพี่น้องฮักมีสองหน่อ ใส่ในกระเป้บ่เคนพี่เด้อ
อืม เขียว
หวานกรอบ
ได้หลายอยู่เด้ หักไปนำ มีอะไรก็หาไปเห็นไหม
เห็นแวบๆยิ้มที่สุดละ
<laughs> หมุนฮะ เต้นต่อเด้อ
โอ้
เออ หาหมุนเด้อยามนี่
เห็นอยู่หน่อนึงมาเนี่ยของมาก็บ่เห็นบัดนี้
ยามนี่เต้นหลายเด้อ
จ้อย
<laughs>
โอ้นี่ดินี่ดิ
พอได้กิน มันหา
เขาเลือกได้อยากได้สั้นๆแบบนี้ได้
<laughs>
ตันๆแบบนี้
สั้นๆเนื้อหลาย
เออ
ยาวหลายเพื่อก็เป็นข้อแข็ง
แข็ง เป็นข้อแล้วไม่ค่อยจะเหลือเนื้อดอก มันจะแข็ง โอ้ยหอยหมูมาหักก่อนเนาะมันจะหน่อยใหญ่ๆใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวจะออกใหม่หน่อ
จะมาหาเห็ดคือเฮาหรือตั้งใจมาหาหน่อเพชร
นี่ดิ
เห็นกระหักเมื่อเผื่อบ่ได้เห็ดได้หอนก็บ่ต้องมือมือเปล่าไง
<laughs> ก็ได้อ้างหมู่อยู่ว่าไหม
เออบ่ได้เฮ็ดก็ได้ พักได้หน่อไม้เมื่อเด้อสติ๊กก็ยังเก็บ ผักสองฟ้าเมื่อนำสติ๊กสิป่นเฮ็ดเด้อค่ะนี่ดิ ใบสองฟ้ากินกับลาบกับก้อยกับป่นหอมหอม ไปเลาะไปทางพุ่นมันมีอีกอยู่บ่
ทางนี้ เขียวๆเต็มเลย ต้นนี้พอดี อย่าให้ยาวเอง ออกใหม่ ดูดิ มันมืออยู่ ชึบ อืม
เขาไม่อีกเขาไม่อีก
<laughs>
หน่อบักใหญ่ค่ะ เห็นยัง
ผู้ข้างในผู้หมุนเข้าไปก่อน หมุนเข้าไปก่อนพี่น้อง <coughs> เชี่ยพาหมุนเข้ามามีจักหน่อ
หน่อเดียว
หน่อเดียวละล่าเลยติ
ทางนี้สติ๊กฮักเดี๋ยวดิ
อืม หน่อเดียวเขียวๆ อืม ได้กำนึงอยู่ พากันกลับมาถึงบ้านแล้วนี่
ไว้ต้มกินกับแจ่วจ้ะหน่อเพชรกะถ้าว่าสิแกงกับพ่อแกงอยู่แต่ว่าแกงหน่อไม้ดุละ บ่แกงดอกสิต้มเอา
เฮ็ดเท่าเด้
ต้มเฮ็ดสติ๊กกะสิล่างแล้วก็สิต้มแจ่วคือกัน
เอาออกมาเบิ่ง โอ้
นี่ดิ
ดอกสวยๆได้อยู่ นี่ ซื้อเขาก็
ห้าสิบบาทเด้อในตลาดค่ะสักกะ
ห้าสิบบาท โนเพกอีกห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเลย
สามสิบบาท <laughs> หมานอยู่หมานอยู่พอได้อยากได้กิน
หาอยู่หากิน เน้น บรรยากาศก็อึมครึมมืดฟ้ามืดฝนมีอีกคือเก่า เอาเนาะครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ
บ่ได้เอ็ดเมนูอ้างเด้อ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้าไปอาบน้ำนาผุนคณาขาด
บ
แห่งเบิดเลยได้น้ำให้ค่ะ
<laughs> เมื่อละ